สบายดี สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีเอฟซี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องแคนดี้
ตำคักอีหลีพี่น้อง สากใหม่แม่น้องเดือน
มาเบิ่งหมากกะท้อนกันเลยป้าลุงเอ้ย เนื้อหมากกะท้อน มื้อนี้ตำหมากกะท้อนป้าลุง
ดวลกันเลยมื้อนี้ แม่ครัวสองแม่ครัวเบิ่งดู
อันนี้สิเป็นจานของ
แม่น้องเดือน
แม่น้องเดือนเพิ่นตำป้าลุงนี่
ตัวนี้เป็นของป้าสร้างพี่น้องตัวนี้
มาเบิ่งมาชมกันเลยว่าสิแซ่บขนาดใด
โอ้ย ลืม ผักขะแยงเฮาลืมตำใส่กับอันนี้
คือจะว่ามันจะออกหวานๆ
จะใส่แล้วกะปู
มีติ อยู่ใส่กะปู
ในถังหั่นน่ะ
บ่ยาก
ตำกะปูก่อน
ต้องใส่ตัวนี้นำว่าซั่น
คุยกินกับ คือกินกับตำบักหุ่งบ่แซ่บบ่
เออ ป้าอยากเฮ็ดแนวนั้นแหละ ป้าบ่อยากตำส่ำนี้ ซ้อม ซ้อม ซ้อม
น้ำลายไหล
ซ้อมพี่น้อง
อยากบ่ เป็นตาเจ็บท้อง น้ำลายแตกกบ
แนวมันป้าลุงเอ้ย ต้องตำใส่กะปูเพิ่นว่า
คันบ่ใส่แล้วบ่แซ่บว่าซั่น
หมากหนึ่งครึ่งหน่วยซั่นบ่จัก 5,000
เออ คันบ่ใส่แดงก็บ่แซ่บอีหลีนี่แหละ
ของน้องแนท
อันนี้ก็คือโตแสดงพี่น้อง เสื้อดำๆ นี่ก็คือโตแสดงกันพี่น้อง ผู้ที่ถ่านั่งกิน ถ่านั่งกิน เพิ่นตำแล้ว
ตำแล้วละหกหนึ่ง ไปพากันไปสูบน้ำอาบ โอ้ย
ยังสิไปอาบน้ำบ่น่ะ
บ่ เพื่ออาบน้ำ
โอ้ย เออ ตีมันสิเปื่อยนะ มันเด่นนะ
มันเหาะมันมา
โอ้ โคกน้อยโพดเนาะน้องมวย โคกน้อยเนาะ บ่คัก
คือเมื่อวาน
ถ้าแม่นบ่แซ่บก็เป็นนำโคกน้อยเด้พี่น้อง ป้าสร้างนี่ตำโคกน้อยนี่บ่แซ่บพี่น้อง ถ้าตำโคกใหญ่นี่แซ่บ
ของอีเจ๊
อันนี้นี่ผงชูรสแน่เลย
อยากอาบน้ำบ่ ป้าไม่อาบ
อันนี้อ่ะ
เอาเหรอคิมเอ้ย คิมเอ้ย เอาเข้ามาเหรอคิมเอ้ย
ยังครบไก่ ไก่
มันเป็นน้ำยา ทันบ่
มันบ่เข้าหัว
ทัน ผิวก็บ่มี
แล้วมันเดือนละไปบ่
ป้าลุงเอ้ย ซีมกันเลยบาด
พี่น้อง คือตอนใหญ่อันนี้มีแต่ในมันเฮากะ
ตัวที่เฮ้ย
อื้อหือ
สุดยอด
แซ่บบ่แซ่บเฮากะยาแล้วบัดนี้
เออ ตำใส่ผักหอมเปรย์นำจังหวัดแซ่บ
ฮะ
นะบอกลูกไม่หิว
มีตัว
แซ่บบัดนี้
เออลูก
ทำสองใหญ่
เริ่มกันเลยปะลุงเอ้ย
ของเฮาก็บ่ว่า
โอ้กล่องข่อย
ของเฮานี่
กล่องอัพปีข่อยม่วงแห้ง บอกว่าในกล่อง HD อะครับ
มันดูเหมือนจานเค็ม
สบายดี สบายดี
เค็มอยู่
เฮากินเค็ม เฮากินเค็ม
ก็ว่าบ่เค็ม
นั่นเลยวะ ทำไมมันผาดกว่านี้คือสิแซ่บเนาะ อันนี้มันสมหลายกว่า
ใส่น้ำตาลอีกที่เขาตำอ่ะ มันก็ออกสมๆ หวานๆ เหมือนเลย ไปเห็นยายลองตำแล้วที่ใส่น้ำตาลหลายๆ นี่นะ
กะปูนี่นะ อ่ะ ปุ้ยมากินดิปุ้ย
มัน
เฮ้ย
สมไหม บนเฮาสิกิน เฮาสิเฮ็ดอันนี้จักหน่อยได้ค่ะ
แซ่บอันนี้ปะลุงเอ้ย
เขาเอ้ย เขาตำให้เขาโหลดแต่เป็นน้ำตาลนะ จบน้ำในมันนี่ดิ
สองแม่ครัวปะทะกันปะลุง แยกกันคนละที่เลย
แต่หมักโหลดเค็มโหลดจาง น่ะ ใส่น้ำตาลให้บอก
ตำหมากกะท้อน
ยำแก้มคุณปู
แซ่บสุดๆ เลย
สบายดีป่าลุง
น้ำหมูอยากอยากลูกบ่แซ่บ
ตีนกะปู
มาเว้ย
พาเมียบุก ตากแดดตากนายปะลุงเอ้ย แทบเป็นลม ไปยังน้องมวย
ซื้ออันนี้ปะลุง
ซื้อหมากต้อง อยู่ที่หน้านายบ้านเพิ่นว่า
ไปหอดกับคุ้มค่าอยู่ปะลุงเอ้ย กับการยา เพิ่นแถมให้
เพิ่นก็ใจดีเนาะ แถมเพิ่งๆ เลยเนาะ
มันเป็นรักพุติ หมดไปนี่ ความไกล เฮาคือมาสมแท้บาดนี่
เฮ้ย
มันคือมาสมกระดอแท้วะ
สังเกตตีนกะปูนี่
ยังลูก ลูกใส่
เอาจ้าลูก นี่หน่อยจะลงอาบห้วย นี่หน่อยจะลงอาบห้วย หน่อยจะลงห้วย นี่หน่อยจะลงลอยอยู่ห้วย ไม่สร้างบ่ให้จับ
ลูกชายก็ให้เพราะลูกชาย
ขอนำดู
เผ็ดๆหวานๆคือสิค่ะ
เอานมบ่ลูก
สองรสชาติ มีสองรสชาติ
กินบ่ น้องดาลุงไว้
นี่น้ำมันนี่พี่นางน้ำมันนัว น้ำมันใส่
ยังมานะ
ไป
ไปกินหมากะท้อนเนาะ
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
แดนบอลมานั่งข้างหลัง เราอยากกันจะมีดมา
อ้าว ลูกชายเป็นยังหมัน
อาละบะ ลูกเอ้ย
สดน้ำหนักมันนะนัวน้ำอะไรลงไปเลยแซ่บ
ลูกเอ้ย ไปนอน
ครับครับครับ
สุดยอดสมพี่น้องเอ้ย
ไปนอนก่อน
ได้มานอนอู่ไอ้ด่าน
บ่ไหวต้องจมน้ำเลย
น้องพี่น้องเจ้าจัน
ได้น่ะมาเอาเลย
มันสมน้ำยังมัน นี่นะใน
เนื้อมัน
เนื้อบ่
ในมันน่ะมันอยากหวานๆได้ไง
บ่มันต้องมันก็มีช่องแบบนะน้องม้อยแบบมันต้องสมมันต้องหวานก็มีไอ้มันต้องสมมัน
อ่าตก
เดี๋ยวมันต้องหวานก็หวานหวาน
นำถึงเป็น กินกับปูน่ะกรอบเนาะ
ครับ อันนี้กินกับปู
กรอบครับ
หาบ่ค่อยเจอ
เด้อ
นี่น่ะ มันแหลมๆ แต่อันนี้
นำสิกระปู ค้ากระปูน่ะแสบหยำปวกปวก
กรอบกรอบกรอบ
เฮาบีจะไล่อยู่ได้เฮาบ่ได้ตำหมุนอยู่ คนหาโลด เฮาบ่ได้ตำหมุน
กระปูเป็นเอกบาดนี้
เครื่องกรอบเนาะ
กินน้ำหน่อยลูก
บวงมือหนึ่งเนาะ
เป็นยังล่ะ เอาต่อมา
นี่
ป้าลอยใส่อู่สูงบ่ได้ก็เอาเทิงตีนนะ เอากินนอนกินเด้อ
สบายดีป่าลุง
โอ้ย ยอดเลย
ขึ้นแต่ดำน้ำเมื่อยเนาะ กินอย่างป้าสว่างเลย
มันสิมีอย่าหอนเงียบมาดำหน้าอยู่บัดนี้
ยังไงได้เนาะ มันกินได้ขึ้นแต่ดำหน้าน่ะ
จ้ะ
ร่างกายเราต้องการวิตามินซีเด้
วิตามินซี
วิตามินซี
น้องด้าเด้ต้องการหยังน้องด้า วิตามินซีบ่เจ้าก็ได้ พุ่นมึงดูน้องนอนนะ
กินเงาะอีร้อยไปลูกไป
กล้วยหน่องเด้อ
มีเงาะอีก
น้องเฮาน่ะบ่ได้ตำใส่เลยกับปู แบบฮักใส่เลยคือตำหุ่ง
น้ำลายไหล เห็นน้องมวยกินแล้วคือบ่สมจักดีนะ
เผ็ดๆ หวานๆ จักหน่อยเนาะ สมหวานคือสิคักเนาะน้องมวยเนาะ แต่เก่ารสใดเฮาก็บ่เคยตำจักเทื่อ เห็นแม่น้องรสตำคือแซ่บๆ
บ่เคยตำ
ของเราเคย เราตำขายเด้ เราอยู่กรุงเทพฯ ก็แซ่บๆ เดี๋ยวลองตำ
ป๊าด บ่าวบุญเพ็งเฮ็ดทางในพร้อม
เขาก็ได้ บ่ได้ตีออกได้ อย่าอื่น
น้องบันดาก็ได้แต่แนมเบิ่ง
ได้ตีหลังกันออกเลย เอาแย่งให้มันตำ มันจะคือตำขามมันนี่นะ
ออกไปได้คนหนึ่งแม่น้องเดือน คุณลุงเอ้ย บ่ไหวเพิ่นว่า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งสมเพิ่นว่า ป๊าด เสียงบ่าวบุญเพ็งแฮงคัก เอาละปะลุง เฮานี่สมมาพาควรแล้ว สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากปะลุงเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ได้ปะลุงเอ้ย บ่แม่นกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนา พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย สบายดี
ฝากช่อง